มันก็เหลือกิน
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เมื่อนี้มี แม่ลูกมานำเสนอนะครับผม แม่ลูกนะครับลูกที่สามนะครับผม ลูกที่สามนะครับ เป็นงัวเครื่องผสมนะครับผมงัวเครื่องผสม ลูกลูกสาวนะครับ เป็นในลูกสาว สีสันโครงสร้างใหญ่ครับ สูงร้อยสี่สิบสองบวกนะครับ โครงสร้างใหญ่ ลูกตัวเมียนะครับผม เป็นลูกตัวเมียนะครับผม เปิดแบ่งราคาเบาๆนะครับให้พี่ให้น้องกันไป อ่าได้เลี้ยงนะครับบ่แพงครับตัวนี้ เปิดหกหมื่นห้าพันบาทเท่านั้นครับผม หกหมื่นห้าพันบาทนะครับ ย้ำนะครับว่าหกหมื่นห้าพันบาทแม่ลูกนะครับลูกตัวเมีย ส่วนสูงร้อยสี่สิบสองบวกนะครับผม ส่วนสูงร้อยสี่สิบสองบวกนะครับเป็นเครื่องผสมนะครับผม ลูกกินนมอยู่จุดๆพี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูกดีครับให้ลูกดีตัวนี้ สวยงามครับผมแต่ว่าสีอาจสิบ่จัดจ้านปานใดนะครับกะสมราคาเพิ่นละครับราคาบ่แพงพี่น้อง ลูกที่สามนะครับเปิดเป็นลูกที่สามนะครับ เปิดหกหมื่นห้าพันนะครับใครสนใจกะโทรเข้ามานะครับศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ห้า สาม เก้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์นะครับมีรถรับส่งนะครับ อ่าทั่ว อ่าประเทศนะครับผม ยกเว้นแต่ภาคใต้นะครับ